ตัวผมเองมีความรู้สึกว่าหนังสือเนี่ย มันเป็น มันเป็นสื่อความรู้ที่สำคัญมาก ในยุคก่อนหน้านี้ แต่เนื่องด้วยกระแส การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยซึ่งมันมีระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันทำให้หนังสือเริ่มลดบทบาทลงเพราะว่าบทบาทของเทคโนโลยีมัน มันเข้าถึงมากกว่า แล้วด้วยความที่หนังสือเริ่มจะ ถอยลงไปเนี่ยผมก็มองเห็นความสำคัญของ หนังสือบางบางชนิด ที่แบบ ที่ยังไงก็ยังรู้สึกว่ามันทรงคุณค่ามากกว่าความเป็น เป็นโลกดิจิตอลที่จับต้องไม่ได้อาทิเช่น หนังสือเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับศิลปะ อะไรพวกเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมได้เปิดหนังสือแล้ว แล้วเห็นงานศิลปะ หรือว่าเห็นงานดีไซน์อะไรจากหนังสือที่เราจับต้องได้เนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะสัมผัสใกล้ชิดความงามนั้นมากกว่าที่เราจะจะดูจาก iPad หรือว่าอะไรที่มันเป็นสื่อแนวนั้น ก็จุดนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า หนังสือที่ควรจะควรจะต้องรักษาอนุรักษ์ไว้เนี่ยก็คือหนังสือเกี่ยวกับความงาม คนทำหนังสือนี่ก็อาจจะจะเหนื่อยหนักหน่อยที่ต้องแบบต่อสู้กับ สภาวะที่มัน ที่เทคโนโลยีกำลังจะเข้ามากลืนกลืนความเป็น original ของของกระดาษเนี่ยมันจะไม่มีละอีกหน่อยกระดาษจะไม่มีละ ก็เลยคุยกันว่าเอออย่างนี้เรามาทำงานกันสักชุดหนึ่งไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่า เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็คือ support ให้ หนังสือเนี่ย สามารถยืนอยู่ได้แล้วก็เดินต่อได้อย่างก็เลยเป็นที่มาของการทำงาน งานชิ้นนี้ครับ ก็ ผลงานชิ้นนี้ก็ ก็ทำจากไฟเบอร์กลาสแล้วก็ทำสีนะฮะผมก็ปั้นขึ้นมาเป็นรูปเด็กอ่านหนังสือนี่แหละเออที่อยู่ในโลกของ ของความรู้สึกเออผมเอาลวดเนี่ยมาเป็นตัวแทนของความรู้สึกของ ของการอ่าน ว่ามันเราอยู่ในโลกที่มันแบบไม่ใช่โลกจริง เราไปจมอยู่ในโลกของความรู้สึกอะไรบางอย่างที่แบบนำพาเราไปตามตัวหนังสืออะไรเงี้ย นั่นนะนี่ก็คือคอนเซปต์ของของงานชิ้นนี้